เลยมาถึงผม ขอบคุณมากๆที่นำพามาอยู่จุดนี้นะครับ จุดที่มีคนรู้จักเยอะแยะมากมายเลยครับ มันจะมีอะไรปลื้มไปกว่านี้อีกที่เหลือมันก็คือ วาสนาของชีวิตแล้วครับ เห็นแล้วใจฟูครับ ไม่รวยหรอกครับณตอนนี้ก็ยังไม่รวยครับแน่นอนเรายังมี ชีวิตที่ต้องมีแบกรายจ่ายอะไรที่ไม่ต้องพูดถึงกัน ขอบคุณตักกี้ที่น่ารักกับผมมากๆนะ และทุกคนในด้อมแบบ ไม่ต้องเอ่ยถึงผมเขาก็คุยกันเองอ่ะผมผมเข้าใจแล้วมันเป็นแบบเนี้ยท่องแท้เลยครับ ท่องแท้เลยครับนะวันนี้มันท่องแท้มากๆแล้วครับ ว่ามันเป็นความดีทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณที่ตามน้องนุ่น ตามน้องแนท ตามน้องนุ จนมาเจอผมนะแล้วก็มาเผื่อแผ่ถึงผมนะ มาลองกองแกงบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานผมถึงพูดไงครับว่า ชีวิตเนี้ย ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมานะ คุณดูอักษรนอที่ผมเจอสิ ผมอาศัยบ้านพี่หนุ่มเทพบัญชาณวันนี้ผมก็อาศัยบ้านพี่หนุ่มเทพบัญชาอยู่ ผมหัดเล่นลิเก เป็น เป็นจัดๆคือเป็นลิเกอ่ะ ได้มาตรฐานออกเล่นได้คือ ก็พี่นพรัตน์ นี่สองนอละ ที่นำพาผมให้มีรากฐานละ จนวันนี้ครับ ผมมาเจออีกสามนอ ขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณมากๆที่จังหวะชีวิต